ทรงนี้คือรองทรงต่ำจอนหนาหรือว่าจอนปล่อย จะไม่ต้องใช้ปัตเตอร์เลียนก็ได้ใช้กรรไกรซอยอย่างเดียวเลยก็ได้ นะครับถ้าลูกค้ามาผมยาวแล้วอันนี้คือผมยาวนะอันนี้อาจารย์จะไม่ตัดนะจะอธิบายให้ดูว่าการขึ้นทรงถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องทำยังไงบ้าง นะเนี่ย แบ่งผมเหมือนเดิมเลย แบ่งเป็น สองส่วน หน้าหลังใช่ไหมครับ
ค่ะ
แบ่งไว้เลยเห็นไหมให้ชัดเจนนะข้างหลังเราไม่เอามายุ่งกัน แบ่งไว้อย่างเงี้ย ตีลงมา อันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับ แบ่งไว้เสร็จแล้ว ข้างหน้าเราแบ่งเป็นกี่ส่วนนะ
สามส่วน
สามส่วนเหมือนเดิม ทีนี้อาจารย์จะตัดให้ดูว่า เอาตรงกลางเนี่ย เป็นไกด์ แล้วก็แบ่งลงด้านล่างเหมือนเดิม แต่ตั้งขึ้นตรงนี้ก่อนเลยตรงเนี้ย ถ้าผมยาวๆนะมาเลยตัดขึ้นตรงๆนะประมาณนิ้วหนึ่งนะครับตรงเนี้ย ช่อนี้ขึ้นมา ตัดตรงกลางขึ้นมาก่อน ตัดเลย สมมุติตัด เสร็จแล้ว หวีด้านหน้าขึ้นมา ยกมาเชื่อมตะกี้ปลายนิ้วเนี่ยเรามาวัดทาง ตัวนี้เราตัดไปแล้วใช่ไหม ยกหวีมาถึงด้านหน้าเลยนะครับตั้งขึ้นไปประมาณ90ทั้งหมดเลยเนี่ย90หมดเลยนะ90หมดเลยข้อนี้นะ90
คือยกให้เชื่อมกับตรงที่เราตัดแล้ว
ใช่คือเราตัดตรงนี้คืออันนี้อาจารย์ตรงกลางตัดตรงกลางก่อนอย่างนี้เลยเนี่ยตัดทางเฉียงเนี่ย แนวแผ่ผ่าเค้ก
อืม
ปีบส้มเนี่ย ขึ้นตรงกลางก่อนเลยครับตรงเนี้ย ตัดตรงนี้ก่อนใช่ไหมตัด เสร็จปุ๊บตรงนี้เป็นไกด์อยู่เนี่ยแล้วก็ยกตรงนี้ขึ้นมา90เหมือนเดิม90ขึ้นมาเชื่อมแล้วก็ตัด ตรงนี้ตัดไปแล้ว ช่อนี้นะ90หมดเลยนะ ผมจะมีความยาว แต่ถ้าตัดอย่างนี้คือ45ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคได้มาตรงนี้มันจะยาว
จะ
พอ90เสร็จปุ๊บแบ่งไว้ ครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งไปโน่นครึ่งหนึ่งมานี่ครับ เพื่อไปสร้างไกด์ทั้งสองด้าน ถ้าเราซอยด้านซ้ายก่อนเราก็ยืนฝั่งซ้าย ถ้าซอยขวายืนด้านหลังสิ ยืนนี้ นะครับนี่กรีดลงมาเห็นไหมตรงนี้เราตัดแล้วใช่ไหมครับข้างหลังไม่เกี่ยวนะ แล้วกลีบช่อนี้แบ่งลงด้านล่างเลยครับเนี่ยผ่าเค้กลงด้านล่างหรือว่ากลีบส้มทั้งหมดเลยเนี่ย ลงมาด้านล่าง แล้วใช้ตัวแรกนี่ตั้งขึ้นตรงๆทีแรกตั้ง90ใช่ไหม90ไล่ขึ้นมาตรงนี้ตั้งประมาณ75แล้ว โค้งตาม
โค้งตามศีรษะ
รูปศีรษะลูกค้าครับ ไม่ใช่ว่า90นะถ้า90มันตัดไม่ได้ถูกไหม แต่ตรงนี้90ได้เพื่ออะไรเพื่อให้ผมข้างหน้ามีความยาว แต่ถ้า45มันก็จะสั้นเสมอกัน เพราะมันโค้งลงด้านหน้าใช่ไหมครับ ถ้า90มันก็จะตั้งลักษณะนี้ ยาวมาอย่างนี้เลยข้างหน้าจะยาวขึ้น ยาวเพราะอะไรเพราะผมด้านหน้าโครงสร้างลักษณะศีรษะลูกค้ามันต่ำลงข้างใช่ไหม ต่ำลงใช่ไหมแล้วโคนผมก็ต่ำลงตามศีรษะตรงนี้ก็ต้องยาวกว่าแล้วมันจะไล่ไปข้างหลัง ทันนะ โอเค เสร็จแล้วเราแบ่งช่อที่ตัดไปช่อแรกที่ guideline อ่ะแบ่งซ้ายและขวา เรามายืนด้านหลังลูกค้า แล้วกรีดลงลักษณะผ่าเค้กลงด้านล่างครับเนี่ย ตรงนี้ดูนะ แบ่งลงมา ทีละช่อทีละช่อ โน้มมือออกครับเนี่ย เห็นไหมครับ โน้มออกมา รีดผมให้ตึง อย่าให้เป็นก้อน ถ้าลืมมือแล้วจับเป็นก้อนเนี่ยผมจะออกมาจะไม่สวยไม่สลวยครับ มันจะเป็นทื่อๆโน้มมือออกครับผม ปลายนิ้วไล่โค้งลงไปซอยไล่ ทีละช่อจนถึง ผมด้านล่าง ที่เราหนีบไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ย สุดเลย โค้งลงมาตามรูปศีรษะนะวาง45ไล่ลงมา ไล่ลงมา กี่ช่ออาจารย์อยู่ที่เส้นผมและโครงสร้างศีรษะลูกค้ามากน้อยไม่จำกัด แต่วิธีการคือเหมือนกัน ทีละช่อแล้วก็เอาตรงกลางมาเป็นไกด์เหมือนเดิมครับ ตัดไล่ลงด้านล่างครับผม เห็นไหม ขีดไล่ลง โน้มออก เช่นเดิมเห็นไหมโค้งลงมาซอยไล่ลง ด้านล่างเลยไม่ได้ตัดสักเส้นเลยนะพี่ ไล่ลง ขีดไว้แล้วก็ถึงช่อหน้า จนช่อหน้าเลยโน้มขึ้นไป ปึ๊บมีนิดเดียวก็ตัดนิดเดียว แค่นี้เอง หมดแล้ว ปล่อย ด้านนี้เสร็จแล้วมาฝั่งซ้ายครับ ด้านซ้ายเรามายืนเยื้องๆหน้าลูกค้าด้านซ้ายนิดหนึ่งกรีดลงมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับ กรีดไกด์ลงมาที่เราตัดครั้งแรกใช่ไหม ลักษณะ กรีดส้มหรือว่าผ่าเค้กเหมือนเดิม ทีละช่อช่อหนึ่งระยะห่างประมาณ1 นิ้วไม่ใช่ว่ากำขึ้นอย่างนี้นะ ยกขึ้นมาอู้ตัดเร็วดีเนี่ยเห็นไหมดีแล้ว เสียทรงเลยนะครับต้องระวังนิดนึงต้องละเอียดนิดนึงเนี่ย การที่เราจะแบ่งผมละเอียดหรือไม่ละเอียดอยู่ที่การกรีดผมตรงเนี้ยเนี่ยดูนะครับ ซี่นี้เลยกรีดลงมาปุ๊บไปโน่นนะครับ เห็นไหมมันจะเห็นชัดเห็นฐานผมชัดเจนกรีดลงมานี่ กรีดมาปุ๊บแล้วมือเราครับมือเรารอหนีบเลย ช้อนเห็นไหมครับ ช้อนขึ้นมา เหมือนที่เราฝึกไหม เหมือนไหมครับ เห็นไหมเนี่ย ขึ้นมาเห็นไหมครับช่อมันจะละเอียด กรีดขึ้นตรงๆโน้มมือออกเหมือนเดิมครับ ตัดจากปลายนิ้วไล่ไปหาโคน กรีดลงมาทีละช่อจนถึง ขอบผมด้านล่างหรือว่าผมด้านล่างที่เราหนีบไม่ติด เสร็จแล้วปล่อยแล้วก็ช่อต่อไปเหมือนเดิมครับกรีดเหมือนเดิม ดูการวางหวีของอาจารย์เห็นไหม มันจะชัดเจนขึ้นครับกรีดขึ้นไป งัดขึ้น งัดขึ้นไป นี่ สมเหนียว โน้มขึ้นไปเห็นไหมครับแล้วก็หนีบลงไล่ จนถึงข้างล่างเช่นเดิม ปฏิบัติจนสุดช่อสุดท้ายด้านหน้า ช่อสุดท้ายหนีบขึ้น จบ อันนี้คือด้านหน้า ด้านหลังทีนี้ด้านหลัง มาดูด้านหลังต่อครับ ด้านหลัง ใช้หลักการเดิมที่เราเคยซอย จำได้ไหมครับตรงกลางเป็น ไกด์ก่อนเลย ที่เราเคยเรียนมานะกรีดลงมาตรงกลางก่อนเลยครับเนี่ยช่อแรก โน้มผมออก45องศาครับ45องศาเนี่ยให้ตึง รีดผมให้ตึงนะรีดให้ตึง ไล่ลง เห็นไหมครับไล่ลงไป แล้วกรีดลงด้านล่างครับเชื่อมกันลงไป จนสุดขอบผมด้านล่างโน้มออกเหมือนเดิมเห็นไหม
อืม
กรีดให้ตึง ซอยไล่ลง เสร็จปุ๊บแบ่งไว้เหมือนเดิม คนละครึ่งเพื่ออะไรครับ
เป็นไกด์
ถูกต้องครับกรีดมาเป็นไกด์มาเห็นไหม กรีดลักษณะตัววีครับคว่ำนิ้ว ซอยรีด หาไกด์แล้วก็ตัดไล่ลง อยากตัดบ้าง เห็นไหมครับรีดลงมาจนถึงขอบ เสร็จ แล้วมือต้องถึงโน้มฝั่งโน้นนะมุมฝั่งนี้เหมือนเดิมครับ รีดมาทั้งคู่เห็นไหม ซอยไล่ลง ซอยไล่ลงด้านล่าง
นิดนึงสิคะอาจารย์
ไม่เป็นไร เห็นไหม เสร็จแล้วมุมนี้กรีดไปทางนี้ครับเหมือนเดิม
อืม
ให้จินตนาการเอา <laughs> เดี๋ยวเส้นผมหมดเดี๋ยวพี่เก่งไม่มีทางหากินเลยนะ <laughs> ต้องไปนั่งเฝ้าหน้าจอเล่นหุ้นอย่างเดียวไม่ไหวพี่เก่งบอก นะครับไล่ลงไป
แฟนผมหนาผมบางก็ทำเหมือนกัน
เสร็จแล้ว เหมือนกันครับตัดได้เหมือนกันเลยนะครับ ซอยให้เสร็จจน ช่อสุดท้าย เสร็จปุ๊บ
อืม
หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไป นะครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูผมด้านล่างทีเนี้ย ดูด้านล่างนะครับ ตรงจรเห็นจรลูกค้าไหม
อืม
เราก็เล็มลงไปนี่ครับแต่งตรงจรเนี่ยให้เป็นรูปจรเลยข้างๆนี่ก็เหมือนกันตรงเนี้ย เล็มแค่เนี้ย ข้างหูนิดเดียว แต่งให้เป็นรูปเส้นตีเส้นนะครับบิดลงมาแล้วก็ซอยไล่ลงด้านล่างใช้ปลายกรรไกรเนี่ยในขณะที่ซอยตรงนี้ต้องระวังปลายกรรไกรมากที่สุดสำหรับช่างใหม่นะครับเพราะช่างจะวางอย่างนี้ใช่ไหม แล้วปลายกรรไกรมันกินเยอะไหมวับขึ้นไปนี่เลยเรียบร้อยเลย ขาวเลยนะ ตัดทีละเส้นนะครับไล่ลงมาเนี่ยแค่นี้ลงไปอย่างเงี้ย แล้ววางปลายกรรไกรลงตามขอบผมเนี่ย ไล่ลง ซอยให้สุดต้นคอจากด้านบนลงมาให้เชื่อมกันเป็นเส้นแหละเหมือนที่เราใช้ตัวเล็กกันขอบ นึกออกใช่ไหมโค้งตามเนี้ย
ก็เหมือนเราเอาปลายกรรไกรไป
ให้เป็นตีเส้นเลย ใช่ครับปลายกรรไกรเล็มเนี่ยเล็มไล่ลง
เลย
มือเราต้องนิ่ง นะครับเนี่ยต้องไล่ลงลักษณะนี้ ไม่ใช่ว่า งับงับ เสร็จเลยนะ
งับรวบเลย
ใช่ พอได้ทรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อยแค่ตรงนี้แล้วไปเริ่มฝั่งโน้นปฏิบัติลักษณะเดียวกันนะครับแนวเดียวกันเลย นี้มาดูจอนยาวแล้วก็แต่งขึ้นไปเงี้ยแต่งตามข้างผมไล่ออก ให้เป็นรูปจอน ด้านนี้ก็เหมือนกันครับปลายกรรไกรนี่ดึงลงไปตรงเนี้ยนิดเดียว ไล่ลง ฝั่งนี้ก็ ติดไล่ลงตามเนี้ย ไล่ลงเหมือนเดิม ไล่จนสุดคอแล้วหลังจากนั้นด้านหลังครับทีนี้เนี่ยถ้าเป็นทรงนี้นะครับเราก็ตัดตรงนี้ก่อนเลยตัดเนี่ย ตัดปุ๊บ สมมุติตัด ตรงนี้เป็นเคนก่อน แล้วเล็งไปทางโน้นครับปลายกรรไกรเหมือนเดิมครับไล่ไป ให้มาเชื่อมกับที่เราตีเส้นลงมาจำได้ใช่ไหม เส้นที่เราตีมาครั้งแรกให้มาเชื่อมนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็หวีดูข้างนี้ ตัดฝั่งนี้ไปเชื่อมกับเส้นที่เราตีลงมาด้านข้าง ให้ขนานกันเป็นลักษณะตัวยูไม่เอาเป็นเหลี่ยมตรงอย่างนี้นะ ตรงนี้ไม่สวยนะครับต้องหักมุมเป็นตัวยูให้มน นะครับ
ก็เหมือนกันนี้ก็คืออยู่
เสร็จ ใช่ใช่หลังจากนั้นก็ใช้ปัตเตอร์เลียนตัวเล็ก ตีกันขอบเก็บเศษผมด้านล่างให้เกลี้ยง มีกี่ขั้นตอน1ซอยด้านบน ซอยเสร็จแต่งจร3กันขอบ ด้วยตัวเล็กแล้วก็มีดโกน ทรงนี้เขาเรียกทรง รองทรงต่ำจรหนาหรือว่าซอย กันเล็มกันแต่ง แต่จรเนี่ย
ก็คือแค่เล็มๆเอง
จรมี2วิธีนะทีนี้ จรจะเป็นจรปล่อยยาวถ้าเป็นจรปล่อยลงมายาวๆนี่จะเป็นวัยรุ่น เขาจะชอบจรปล่อยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาจะจรตัดจรตรงอย่างเงี้ย ตัดตรง ตัดจากเนี่ยจากหางตานี่ครับมานี่เลยตัดแล้วก็เป็นรูปจรนะนึกออกไหมถ้านึกไม่ออกนึกถึงชวนหลีกภัยไหมครับ พวกนักการเมืองครับเขาจะชอบตัดกันผู้ใหญ่หน่อยทรงพวกนั้นทรงนี้เขาเรียกทรงสวเนี่ยสูงวัยอ่ะสูงวัย เขาเรียกกันเล็มกันแต่งหรือว่าทรงต่ำรองทรงต่ำจอหนา ใช้กรรไกรตัดได้ทั้งสองด้านกันให้เหมือนกัน แต่ถ้าวัยรุ่นเขาจะปล่อยจรจะเป็นจรปล่อย มีจรปล่อยและจรตัด ถ้าเป็นสมัยก่อนมีจรเฉียบด้วยนะเฉียบ อันนี้เอาสองจรก่อนเดี๋ยวงง
ปล่อยจอนแล้วงง
<laughs> นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราทวนตรงนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งโอเคขอบคุณ